สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ กำลังจะเดินทางไปงานลูกไรอัลค่ะ วันนี้พบกันที่งานประเพณีลอยกระทง Festival สองพันยี่สิบสี่ รอยรักณแหลมฉบังค่ะ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือสวนสาธารณะเทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอ๋อหนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าว่าแหลมฉบังอยู่อำเภอศรีราชา หนูคิดว่าแหลมฉบังคืออำเภอแหลมฉบัง ค่ะวันนี้นะคะสี่ทุ่มค่ะตามตารางนะคะ ใช่ไหมดูอีกทีก่อน สิบสี่ งานลอยกระทงเทศบาลแหลมฉบังโอเคยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มค่ะ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมเลย ขณะนี้กำลังจะเดินทางจากบ้านบางปะอินนะคะ เพื่อไปรับพี่ลินที่ นนทบุรีค่ะ นัดพี่ลินไปห้าโมงนะคะ เดี๋ยว อ่าเหมือนเดิมเลย ใครที่อยู่ใกล้เลิกงานแล้วสี่ทุ่มเลยนะ ลูกแสดงสี่ทุ่มดึกอยู่ ไปให้กำลังใจลูกไรอันกันเยอะๆนะคะ วันนี้แหลมฉบังค่ะ งานลอยกระทงเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศ มีโอกาสไลฟ์สดจะไลฟ์นะคะ ถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็จะเก็บเป็นคลิปสั้นๆ ให้แม่ๆดูแบบไม่เบื่อเนาะว่าเอ่อเหตุการณ์ถึงไหนแม่ๆมาอะไรยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ Mam ChanNaL ค่ะ